Namo Tassa Bhagavato arahato Samma Sampod Thanana Namo Tassa Bhagavato. आवातो Agung sahabat sama bin Mit sau Tanang krime kar putih ko rasa Senna tanat hitam mauwidina cita wamunninto tante jasa bahwa tute saya memangngkalan โครามปนาลวะกามกามธาทยาคัมภันตีสุทานทวิตินาจิตวามุนินตัวตาเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคัชวรังอติมาตบัวตังทาวาคจิจากธรมสนีวสุทานรุนันตังเมต ताम्भुसे क व ि त ि न ा च ि त व ा म ु न ि न ् थ ो त ा न ् สาบวตุเตชยมังพลานิอุคีตาคามติหาทัสสุทารุนตังทวันติโยชนปทังกุลิมาละวันตังอินิทิีสังคตมโนชิตวานุนินโทตันเตชะสาบวตุเตชะยมังคลานิกาตวานกาตมุ ตระลังวิวาคาพิณนียาจินจายาทวตวจันนางชนนกายยมาเจสันเตนโสมวิธินาชิตวามุนินทวตันเตจสาปวัตุเตชยมังคลานิสาจจงวิหายามติสาจกวาทะเกตุงวาตาพิโรติตมมนังอาเ อันทักขัตังปัญญาปฏิปัจจริตัวชิตวามุนินตัวตันเตสะสาภาวัตุเตชยัมังคลานินันตัวปนันทักขุชะกังวิภูทังมหิติมปวดเตนะเถระขุชะเกนะธรรมาปยัญตัวอิตัวปเทสวิตินาชิตตวามุนินตัว ตานเตจสาปวตุเตจยมังคลานิทุคาธิติปูชเคนสุตาทะตังพระมังมิสุดที่ชุติเมตที่ภกาพิธานางยานางคเตนวิตินาชิตวามุนินทวตานเตจสาปวตุเตจยมังคลานิเอตาปิปัวต ชายมังคละอาตะคาทายยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันเตหิตวานันเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติขามายะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสาปปานินางโัเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพุทธิมุตตมังเฮเทนะสจวัจเจนะหัวตุเตจยามังคลานจยันตัวกุทิยามุเลสักยานังนันทวัตโนเอ วันตวันวิเชโยหัวหิเชยาสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิปุคะเลอภิเสเกสะปะพุตธานังอาคาปะตัวปมวตติสุนานาตังสุมังคะลังสุปาคาตังสุหัิตังสุขโนสุโมหตัว च सुयेथां ब्रह्मचारिषु सु पथाखिनां कायकं मां वाचा कामं पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं पीलिते पथाखिना पथाखिनानि कथवा न पान्दादे पथाखिले